ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับ อยู่กับไทกะเลิงฟาร์มนะครับคือเก่านะครับ EP นี้นะครับพาพี่พาน้องนะครับอยู่ ตลาดนัดโคกระบืออำเภอโคกศรีสุพรรณคือเก่าครับกับวันพุธที่ 14 นะครับตุลาคม 2563 ครับพี่น้องนะครับเนาะ เอานะครับ ฝากไว้นำครับพี่น้องสำหรับใครที่สนใจอยากได้นะครับอาหารวัวตาซีเคอยากได้อาหารวัวตาซีเคนะครับเนาะติดต่อมาได้นะครับที่ไทกะเลิงฟาร์มนะครับผม หรือจะเข้าไปเยี่ยมชมอยู่ร้านได้นะร้านตั้งอยู่ บ้านกกอกนะครับโบแมนบ้านกกอกลุงพลนะครับบ้านกกอกตำบลยูดอนอำเภอเมืองสกลนครนะครับ หรือติดต่อไทกะเลิงฟาร์มได้ที่ 088 210 6997 นะครับ 088 210 6997 นะครับหรือร้านค้าร้านขายท่านใดนะครับอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย นะครับอยากเอาไปขายอยู่หน้าร้านนะครับอยู่ต่างอำเภอนะครับในสกลนครนี่ก็ติดต่อผมมาได้นะครับกับเบอร์ที่ให้ไปเมื่อกี้เนี่ยครับเอาโอเคเดี๋ยวพาพี่มาน้องมาสอบถามราคาก่อนครับ ไลฟ์ไปได้ครับอันนี้ครับ ของพี่เอ็นวะ
ครับ
ไลฟ์ไปได้พี่
45,000ครับ35,000ครับต่อรองได้
อันนี้ 35,000ตัวนี้ 45,000เนาะครับเนาะเอาเป็นเลขครับผม
ครับตัวนี้ 45,000 ครับ
35,000กับ 45,000พี่น้องนะครับตัวนี้เป็นตัวเมีย
ครับตัวเมีย
เป็นตัวเมียหมดเลยทั้งสองตัวนะครับผมนะครับอายุราวไปได้พี่เนี่ย
ประมาณ3 ปีเนี่ย
ประมาณ3 ปีแม่นบ่ครับ3 ปีกว่าครับเป็นตัวเมียครับผม
ฟันสี่ซี่
นะครับตัวนี้ 45,000เนาะพี่ ตัวนี้ 45,000เป็นตัวเมียคือกันครับ ผสมยังพี่ตัวนี้
ยังไม่รู้ครับไม่ทราบ
ยังไม่ทราบเนาะยังไม่ทราบครับผม ซื้อมาเหมือนกันเอาข้อมูลประมาณนี้อันไหนแม่นบ่สองตัวนะ
สองตัวก็แม่
แม่นแม่นหมดบ่
ซื้อมาด้วยกัน3 ตัวเนี่ยพร้อมกัน3 ตัว
เป็นตัวเมียหมดเลยอันนั้นเดโตเท่าไหร่ครับ
นั่นก็45,000แม่มันลูกมัน35,000
อ๋อแม่มันแม่ลูกมันนะ อ๋อพาพี่น้องเดี๋ยวผมจะมาขอเบอร์พี่เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง นะครับ 45,000นะครับ แม่ลูกด้วยครับเนี่ยอันนี้ลูกมันนะครับเป็นตัวเมียเหมือนกันนะครับแม่เป็นตัวนี้ เนาะนะครับแยกราคาให้อยู่พี่น้องนะครับส่วนสูงก็130ไปปลายๆครับพี่น้อง ทุกตัวเลยนะครับส่วนสูงใกล้เคียงกันนะครับเกือบ140ละ เดี๋ยวย่างมันก่อนโอ้ได้อยู่ครับ140ได้ครับ เอา มีเบอร์ป่ะพี่ขอเบอร์เนี่ย
082ครับ
082 11
116 4801
64801เนาะพี่ซื้อยังพี่
ครับผม อดิเรกครับ
พี่อดิเรกอยู่โคกศรีนี่หรอวะ
อยู่นาแกครับ
อยู่นาแกเนาะครับเนาะพี่อดิเรกอยู่นาแกนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆพี่ สนใจครับเป็นตัวเมียทั้งหมดเลยเนาะพี่เนาะครับราคาก็ประมาณนะครับ30,000กว่าๆแล้วก็45,000นะครับเอาโทรไปสอบถามเอา สวัสดีครับพ่อ
อ๋อสวัสดีครับ
รับได้พ่อตัวนี้ แม่เนี่ย
42,000ครับ
42,000บ่พ่อ
ครับ
42,000ครับผมแม่นี่
งัวฟันสี่ครับงัวขุนพลยคำ
งัวขุนโพนยางคำเป็นตัวเมีย ท้องยังพ่อตัวนี้
ยังครับขายลูกมันไปแล้ว
เพิ่งแยกลูกมันไป อ๋อเพิ่งแยกลูกมีตัวเดียวนี่บ่พ่อมื้อนี้
นี่ตัวเดียวนี่แหละ
อ๋อนะพ่อเพิ่นมีตัวเดียวครับมื้อนี้ เป็นตัวเมีย ได้จากลูกแล้วพ่อเนี่ย
ลูกหนึ่ง
ลูกแรก
ฟันสี่ ขายลูกมันไปแล้ว25,000
เอา ขายแยกลูกไป 25,000 นะครับ
4 เดือน
เอาพี่น้องไปที่หาแม่พันธุ์ไปเห็ดแม่เล่อยู่ น่าสนใจเนาะครับเนาะเอาพ่อขอเบอร์หน่อยพ่อ
ครับ 09
09
333
333
21
21
202
202นะครับเนาะเอาซื้อยังพ่อ
คือเงา
พ่อยาว
พอเงา
ครับผมอยู่บ้าน
น้องสังนาแก
น้องสังนาแก่เอาโอเคครับขอบคุณหลายๆพ่อมีตัวเดียวเนาะมื้อนี้ ยากต่อพี่โอเล่ไปใส่เนาะเนี่ย นะครับ ยากต่อพี่น้องอันนี้สิเป็นของพี่โอเล่เดี๋ยวผมหาเพื่อนก่อนจะยากแต่ยากไปทางคุณ เดี๋ยวให้เบิ่งตัวนี้ก่อน อันนี้ของไผ่เนาะพี่ ผมจักปะเขาพูดได้ครับบ่จักเนาะ นี่ครับงามอยู่ครับเนี่ยนะครับแม่ลูกเนี่ย เดี๋ยว เอายากต่อพี่น้อง สวัสดีครับพ่อของพ่อปะ
ครับ
ได้พ่อเนี่ย
37,000ครับ
37,000มาตัวเนี่ย
ครับ
37,000 บาทพี่น้องสำหรับตัวนี้ นะครับ37,000 บาทเป็นตัวผู้พี่น้อง อายุอะไรไปไหนพ่อ
ประมาณปีกว่าๆนี่
ปีกว่าๆเนาะนะครับ ส่วนสูงน่าสิร้อยเกือบ130ครับพี่น้อง นะครับอายุปีกว่าๆเป็นตัวผู้ครับ ยาวดีได้นี่สำหรับตัวนี้นะครับเป็นชาโลเล่ยาวดีครับ ตัวดำนะก็แม่ของพ่อปะ
บ่
บ่
คนไหนตัวอย่าง
ของพี่โอเล่ปะ
บ่จะคนให้ใส่ครับ
เอาพ่อมาจากตัวมันเนี่ย ตัวแดงนี่ปะได้ไม่ได้ตัวแดงนี่พ่อ
26,000ครับ
26,000มันตัวแดงเนี่ยเอาตัวนี้ตัวแดงนี่26,000เป็นตัวเมียครับ26,000 บาทนะครับ ยังบ่ฮอดปีนั่นปะ มองปีเนี่ยเนาะ26,000 บาทเป็นตัวเมียนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งช่วงท้ายมันพี่น้อง นะครับเครื่องดำได้นี่นะครับน้อยๆนี่ครับเอา นะครับ พ่อมีเบอร์พ่อคอเนี่ยพ่อ
089
089
84
84
22
22
065
065เนาะ
ครับ
เอาโอเคซื้อยังพ่อ
ไรตรงงอยครับ
พ่อไรต่องอยเนาะครับเอาครับติดต่อมาได้มี2โต๊ะครับเป็น สีแดงๆนี่กับเลดทึกนี่เนาะเอาโอเคขอบคุณหลายๆพ่อ ย่างต่อ นะครับ มาทางนี้ หิวข้าวหรือเปล่าพ่อ เอากำลังพูดคุยกันอยู่ นะครับ เดี๋ยวมาทางนี้
ไปเบิ่งไปเพียงแล้วก็ มันลดมันเริ่มประมาณ
นี่โทรศัพท์ขนาดเจ้า
เราก็ได้ขายเลย
ฮะ อะไรพ่อ
เพราะเรื่องโทรศัพท์ให้รุดเช้าซื้อเช้าให้รุดเช้าขายมาเลี้ยงเก่าเลย
ว่า ว่า
นี่ก็ซื้อ
เสียวเมื่อแล้ววะ
เดี๋ยวเมื่อนี่ซื้อ30,000
อ๋อบริขายเสียวเมื่อแล้ววะซันนะครับไลฟ์ไปไหนพ่อ
เช้าเอ็ดครับตัวนี้
21นะตัวนี้21พี่น้อง ตัวนี้เด้
สองนี่ก็31สองตัวนี่
สองตัวนี้ฮะ
31,000
31,000คู่นี้เนาะ
ครับ ขายดาวทั้งสองได้
ทั้งสองเลยขายเป็นคู่ครับ
ขายเป็นคู่ครับ
31,000 บาท
ครับ
นะครับ
ตัวนี้ก็21,000 บาท
ตัวนี้21,000 บาทครับผม เป็นเล่น้อยเนาะ นะครับ ตัวเมียที่พ่อ
เนี่ยมดครับ
เป็นตัวเมียเมื่อ3ตัวเลยพี่น้องนะครับผมสูงก็บางร้อย วังร้อย 110นี่แหละ
เก้า 110นะตัวเนาะตัวนั้นมันเม็ดตัวนั้นเม็ดได้อยู่ให้ตรงไหน
อันนั้นวังเม็ดนิดๆอันนี้วัง120ได้อยู่นะครับตัวนี้น่าสิประมาณวังเม็ด
เม็ด นะครับ
นะครับเนาะ
เอาให้ลูกก็คือลูกเช้าก็ลูกอะไรชื่อเช้าเด้อ
นะครับเขาให้ต่ำซาวเดี๋ยว
ขายไม่ได้ จำเช้าก็ขายแล้ว
เอาโอเคบ่เป็นหยังพ่อ
ลุกขึ้นกับไปย่างอยู่ห้าใครจะได้ขายตายได้ขายว่านี่ก็ขายสามตัว
<laughs> บ่ โอ้กระต่ายก็ได้ขายดิ
ได้ขายแล้วเดี๋ยวนี้ขายเดี๋ยวสร้างอยู่เวิร์นี่นะวัดชุดวัดเสาจะไปเขาคูณ
เอา
เขาซื้อไปเรียก
เอาบอกเบอร์เนี่ยพ่อ
เนาะก็เริ่มเวิร์ก
บอกเบอร์ 0อะไรนะ
แต่063เนาะ
063
1
1
2 0
2 0
8
8
8
8
0
0
1
1เนาะ เอาโอเคนะครับผมประมาณนั้นแหละผม <coughs> จื่อเบอร์บ่ได้อะไร
เขาสิ ชื่อเขาก็จะงงชื่อ
หลายผมจื่อเบอร์หลายพ่อ
แม่นหลาย
เอาโอเคขอบคุณหลายพ่อเอามันๆครับมันๆครับ
ครับขอบคุณครับบริการโอ้สองงานว่านี่บริการ
ไปเฮ็ดบุญอยู่บ่ออกพรรษาไปเฮ็ดบุญทางใดออกพรรษา
ฮะ
อ๋อครับผม ครับ อันนี้ผมน่าจะเป็นของพี่โอเล่ครับเดี๋ยวผมสิแปะเบอร์ไว้ให้สำหรับตัวนี้นะเบอร์พี่โอเล่นะครับผมบ่ทราบราคาเดี๋ยวพี่น้องค่อยโทรมาถามครับ นะครับ นี่นะครับผม ครับตัวนี้นะครับแองกัสหรือแบงกัสเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับผมโบแมนสายพันธุ์ทางนี้เลยนะครับผม นะครับ ประมาณนี้ สูงใหญ่ดีพี่น้องนะครับ งามพร้อม นะครับ ผมเห็นพี่โอเล่มายืนอยู่แถวนี้แหละผมคิดว่าน่าซิแม่นเดี๋ยวผมสิฝากเบอร์ไว้ให้แปะเบอร์ไว้ให้นะครับแล้วโทรมาถามเบิ่งเผื่อพี่น้องสนใจครับ เป็นตัวผู้นะครับ ทั้งหมดเลยเป็นงัวขุนนะครับชาโลเล่นะครับ ผม น่าสนใจพี่น้องนะครับ กับตัวนี้นะครับเนาะ เอานะครับเจ้าของเพิ่มบอยู่ครับนะแต่ผมคิดว่าน่าซิแมนนะครับเดี๋ยวยากต่อพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มีถ่ายแบบเร็วๆเนี่ยนะครับ แล้วก็คุยไปนำนะครับ ประมาณว่าผมบ่อยากตัดคลิปครับถ้าตัดคลิปไปมันสิ ขาดตอนแล้วก็มันมีปัญหาในเรื่องการ เอาวิดีโอลงนะครับเนาะ เอายากต่อพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งงัวเล่ทางนี้ ครับ นะครับ เอาเดี๋ยวพาย่างไปทางนี้ในห้อยโหนงไปทางไหนเนาะ นะครับโซนนี้จะเป็นเล่นะครับ หลายพอสมควร เดี๋ยวหาเจ้าของเพิ่นบ่เจอ นี่ครับอันนี้ก็ของนายห้อยโหนงเพิ่นเป็นสายเพิ่นไปเห็ดใบมั้งครับ เอาครับบรรยากาศครับก็มีการพูดคุยนะครับสอบถามกันพอสมควร นะครับ สงสัยสิได้แค่นี้แหละพี่น้องนะครับเจ้าของเพิ่นบ่อยู่แล้วนะครับ อ๋อเนี่ยเพิ่นซื้อขายกันอยู่ เดี๋ยวสอบถามครับเดี๋ยวก่อนปิดคลิป ได้ขายเอาห้อยนง
ขายตัวนึงพี่ยังตัวเล่นี่ลูกแน่ๆนี่
<laughs> เล่นี่วะ
ครับผม
ร้านไม่ได้เล่เนี่ยห้อยนง
40,000 ปลายครับ
40,000 ปลายวะ
ครับผม45นี่
45
ตัวละ45สองตัวนี่
อ่ะ ตัวละ45ครับ2ตัว
หัวพร้อมขุนเลยตัวนี้
นะครับ พร้อมขุนอายุรายไปไหนเนี่ย
อายุประมาณ2 ปีครับ
ประมาณ2 ปีเนาะน้อยนงเนาะ
สูงประมาณ145 150
นะครับ45,000 บาทเป็นตัวผู้ครับผมเอานะครับ2 ปีประมาณ2 ปี ราคาเท่ากันครับ2ตัวนี่ เนาะ 45,000 บาทนะครับอายุก็ไล่เลี่ยกันพี่น้องนะครับ เป็นชาโลเล่ เอาพี่น้อง น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวขุนสักหน่อยก็อ้วนนะครับเบิ่งมันจอยๆอยู่แต่เดี๋ยวเอาไปขุนเอาก็อ้วนหรอกพี่น้อง
โค้งง่ายโค้งง่าย
แต่มันใหญ่แข้งขาใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้อง เอาน้อยนงมี2ตัวนี่ปะ
ครับผม
เอาบอกเบอร์เนี่ย
093
093
503
503
2713
2713นะห้อยนงเนาะ
ครับผม
อยู่บ้านเดี๋ยวนะ
เตางอย
อยู่เตางอยนะห้อยนงเตางอยครับผมเอาโอเคขอบคุณครับนะห้อยนงมี2ตัวพี่น้อง สนใจติดต่อนะห้อยนงคนไปได้ นะครับเอาผมเห็นพี่โอเล่แล้วทางนี้ เดี๋ยวก่อนไปคลิปเดี๋ยวนะพาไปเบิ่งแล้วกันครับ
อย่ารวมก็จำเป็น
เอาสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอเล่พอดีย่างมาหาแล้วบ่เห็นเมื่อกี้เนี่ย
นี่คุยกับเพิ่นเมื่อกี้นี้
ว่าเอาหลายไปได้พี่เนี่ย
ตัวใหญ่นี่บอกเอิ้น59,000ครับ
59,000เนาะตัวใหญ่เนี่ย
ครับสิลดแน่อยู่ดอก
รถไฮโยเนาะครับเนาะเอาตัวนี้59,000
ครับลดอยู่ดอก
บาทนะครับ จะปีแล้วพี่3 ปีได้ปะ
มัวน่าสิบ่ถึงครับเพราะว่ายังบ่ได้ถ่ายเขี้ยวนะ
บ่ถึง นะครับใหญ่ดีเนาะพี่ตัวนี้โอ้เบิ่งแข้งขามันพี่น้องเป็นตัวผู้ครับงัวขุน
ครับ
นะไปที่หางัวขุนอยู่พี่น้องนะครับส่งสหกรณ์หรือว่าจะไปเลี้ยงขุนต่อ 50,000 กว่าเนาะพี่
ครับ59,000เอิ้นน่ะสิต่อได้อยู่ดอกเล็กน้อย
59,000 เอิ้นต่อได้อยู่ตัวนี้เด้พี่
ตัวนี้43,500 ครับ
ตัวนี้ 43,500 เป็นตัวผู้คือกันครับผม2 ปีคือกัน
ครับประมาณไล่เลี่ยกันครับเพราะยังไม่ได้ถ่ายแก้วนะ
ประมาณไล่เลี่ยกันนะครับผม เบิ่งท้ายมันครับ
มีแม่ลูกพร้อมความนึงคนนี้
นะครับยาวดีเนาะ ยาวครับพี่น้องนะครับ130ไปปลายๆตัวนี้140กว่าๆนะครับเนาะเอาส่วนสูงประมาณนี้ แม่ลูกนี่เด้
58,000
อะไรนะพี่
58,000
58,000แม่ลูกเนาะ แม่ลูกนี่58,000ครับผม
ลูกผู้
ลูกเป็นตัวผู้เล่คือกันบ่ เป็นเล่เนาะ
ครับ
ครับตัวนี้นะครับ นี่ลูกมันตัวนี้ครับผมได้เดือนบอก2 เดือนได้บ่
ครับประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณ2 เดือนนะครับเนาะสำหรับตัวนี้ครับผมลูกเป็นตัวผู้ครับตัวเทิก เนาะ น่าสนใจพี่น้อง
ครับเขี้ยวหกเล่มแม่มัน
แค่ 6 เล่ม เอาพี่น้องนะครับเมื่อยังพี่
ครับมาเท่านี้แหละครับวันนี้สี่ตัวครับ
เอามาเท่านี้ป่ะ เอาโอเคครับผมเดี๋ยวขอเบอร์ไว้มันย้อนแสง
ครับ
บอกเบอร์เลยพี่
ครับ 086
086
887
887
6213
6213นะพี่เนาะ
ครับ
เอาโอเคขอบคุณหลายๆพี่โอเล่นะครับเนาะ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับเอาพี่น้องแค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมต้องไปเฮ็ดงานต่อพี่น้องนะครับเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเนาะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจอาซีแบบบริถ่ายตลาดมีได้ลงคลิปทุกมื้อนะครับแต่ผมพยายามนะครับ พยายามที่สิ ถ่ายนะครับตลาดงัวอยู่โซนสกลนครให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ทางอื่นมีบ่ให้ถ่ายมีนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมบ่อยากสิไปผมอยากเผยแพร่ข้อมูลนะครับแล้วก็ตลาดเผยแพร่ตลาด งัวราคางัวราคาควายทางโซนสกลนครทางบ้านผมมากกว่านะครับเพื่อให้พี่น้องได้ไปเปรียบเทียบนะครับ อยากให้ไปเปรียบเทียบกับราคากับโซนทางอื่นว่าทางสกลเป็นไงราคาดีบอพอฟังบอนะครับน่าสนใจบอมีงัวแบบไหนให้พี่น้องได้เบิ่งแน่นะครับเนาะ นั่นคือจุดประสงค์หลักนะครับเอาขอบคุณสำหรับการติดตามครับมื้อนี้ผมลาไปก่อนแล้วผมมีภารกิจอะไรครับมื้อนี้ ฟ้าวๆเนี่ย จะเจอกันใหม่ EP หน้านะครับว่าผมจะพาไปทางไหนนะครับเนาะสวัสดีครับ